งานไปด้วยนะโอไม่ได้อยู่ในห้อง ชัดเจนอยู่ที่เชียงใหม่ อ่างเก็บน้ำห้วยมะนาว
ครับ
เพราะว่าการตรงต่อเวลาเป็นวิญญาณของงานถ้าเราไม่มีสัจจะ
ครับ
ไม่ตรงต่อเวลาคุณธรรมถึงมีเยอะเรียนมามาก ก็ไม่มีความหมาย แต่ว่า ธรรมะ เนี่ยทำให้โอเนี่ยอยู่ได้ทุกวันเนี่ย ก็อยู่ได้ด้วยธรรมะเพราะว่าถ้าเราไม่มีธรรมะ เราก็จะพูดไม่ดี ไม่ตรงต่อเวลาไม่มีสัจจะโอก็อธิบาย สั้นๆเท่านี้ว่า สัจจะคือความจริง ความจริงคือธรรมะสาธุสาธุ
ครับผมขอบคุณครับ ครับ จะผิดจะถูกก็สุดแท้แต่นะครับก็ฟังไปก่อนหลวงพ่อเชิญครับ
ให้เข้าใจว่า เมื่อกิเลสดับน่ะ เราเข้าถึงนิโรธ ซึ่งหมายถึง ความดับ ความว่าง ไม่ยึดมั่นถือมั่น นิโรธ แปลว่านิโรธใช่ไหมความหมายเท่ากับนิพพานนั่นแหละ เมื่อเราละและเราปล่อย ในสิ่งที่ดับได้ดับไป เหลือแต่ความสงบ แสดงว่าเราเข้าถึงนิโรธแล้ว โอเค
ครับสาธุครับหลวงพ่อครับ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ขอแย้งหลวงพ่อ นิโรธหมายถึงความดับ
จะแย้งอะไรก็แย้งไป
ความดับหมายถึงสงบผมขอเถียง อาจารย์สงบอ่ะ ทำไมอยู่นี่ป่ะโอ้ ไม่อยู่ก็ไม่คุยละสาธุอ่ะเอาตามหลวงพ่อว่า สงบก็สงบ
ตกลงไม่เถียงหลวงพ่อเลยใช่ไหม
สงบชื่อคนกับสงบจิตใจคนละอย่าง <laughs> โอ้
มาแล้วมาแล้วผมไม่อยู่เลย
ว่า
ผมมาฮะสับใจ
จะเอาสงบชื่อคน
ขอหน่อยหนึ่ง
กับ สงบ
ในสิ่งที่เรียกว่า
จิตใจคนละ
ทำปรมัตถ์เนี่ย
อย่างเหมื
สาธุ
อนกับ เราเดี๋ยวห้อง โสดาบัน
เอาไปแล้ว เอาไปแล้ว ให้เขาไปแล้ว ผมเอง คือ ทำมันจริงแท้เนี่ยนะ พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสไว้ว่า อริยสัจเนี่ยท่านก็ให้เราทนใช่ไหม ทุกข์เนี่ยทนยากจริงๆเพราะอะไรครับ เพราะว่ามันมีทั้งเทวทูตเทวธรรมเนี่ยมาบอกใช่ไหม ถ้าเราไม่เห็นว่าเขาเป็นเทวธรรมเนี่ย การเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ล่ำไป คลอดออกมาก็อูแวอูแวพ่อแม่ก็ต้องเลี้ยง คนเลี้ยงเก่งก็เหงื่อแตกนะทำมาหากิน ถ้าเราเข้าใจมันก็ทุกข์ก็ต้องทนได้ใช่ไหม เก่งกล้าสามารถทนไป เมื่อเกิดแก่เจ็บ มี โรคภัยไข้เจ็บหรือโรคชราหรือ ต้องจากกันเกิดแก่เจ็บตายจากตั้งแต่เด็กตั้งแต่หนุ่มตั้งแต่สาวตั้งแต่กลางคน ตั้งแต่ ชราเริ่มชราชรามาก สุดท้าย ชราจนหาม จนติดเตียง สิ่งเหล่านี้ หรือเราจะมาเจอกันมันก็ผัสสะ เวทนา นะ มีเสียงกระทบกระทั่งกระเทือนข่าวสารบ้านเมืองสารพัด ทำไมเราจึงเกิดการผัสสะเวทนาตัณหาอุปทาน เพราะว่า ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยพวกนี้มันชีวิตประจำวันนะ เขาเรียกว่าโลกธรรมหรือว่าปัจจัยหรือว่าปัจจยุบันเนี่ย ถ้าเราเห็นมันแจ้งแจ้งก็เป็นไตรลักษณ์ใช่ไหม เป็นแจ้งแจ้งก็เป็นอนิจจตาหรือเป็นทุกขตาหรือเป็นอนัตตา ตามที่เราจะเรียนให้มันลึกซึ้งอะนะ แต่สุดท้ายเรียนไปก็เท่านั้น เรียนไปก็เท่านั้นนะ ถ้าท่านไม่แน่จริงนะต้องเด็ดขาด เราต้องเด็ดขาดว่าเราอยู่ใน วังวนนะ เขาเรียกว่าวัฏฏะทุกข์ กิเลสกรรมวิบากเนี่ย ใครเราจะออกจากวัฏฏะทุกข์ได้ ก็มันเป็นอริยสัจ อริยสัจนั่นแหละมีทั้งทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ใช่ไหม ไม่อย่างนั้นจะสี่ได้ไงไม่งั้นพระเจ้าก็นิพพานนิพพานนิพพานเรียนนิพพานสี่ข้อไปเลย ปรากฏว่านิพพานสี่เพียวๆเนี่ยไม่มี หนึ่งก็ต้องเอาทุกข์มาให้ สองเอาสมุทัยมาด้วย สามเข้าฌานได้ด้วยนะ สี่ทำมรรค ทำ ญาณ16ทำแมนสารพัดสุดท้ายมันก็เท่านั้นแหละนะ อริยสัจสี่ก็เท่านั้นแหละ ถ้าเราไม่แน่จริงก็ เอาละก่อเรื่องก่อราวกันต่อ ถ้าแน่จริงเราก็เอาจบ มันวนเรียนแล้วเราก็เป็นวนแล้วเป็นวัฏฏะแล้วนะ ทุกข์ก็ทนไป เกิดแก่เจ็บตายทนได้หมดทุกเรื่อง นะเพราะว่าพุทธเจ้าสอนแล้วอ่ะ นี่แหละ อริยสัจทั้งสี่ นะ ไม่ใช่อริยสัจหนึ่ง ตอนแรกผมจะเอาแต่นิโรธห้าแจ้งใช่ไหม ดูแล้วมันไม่ใช่พระเจ้าสอนสี่ แล้วแถมอทิตยาปริยายสูตรก็ตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของร้อน มันก็ หนักกว่านั้นก็ครอบครัวด้วย นะสารพัด ข้าทาสบริวารด้วย ทรัพย์สมบัติด้วย มันก็เท่านั้นแหละ ที่พระเจ้าสอนจบให้เราจบ รู้แจ้งเห็นจริง ทนได้ อย่างอาจารย์เพลงว่าเนี่ยวันนี้สะกิดใจเพื่อนน่ะ ทนได้ผ่าน ถ้าทนไม่ได้ก็ ชื่อสงบไม่ได้นะต้องชื่อฟุ้งซ่านอ่ะแค่นี้แหละขอบคุณ